โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการตั้งค่า BlueStacks นะครับ แบบใหม่ อันนี้คือหลายๆคนอาจจะรู้และอาจจะมีหลายๆช่องที่ทำไป แล้วก็อันเก่าที่ผมทำไปมันทำแล้วมันไม่ได้ หลายๆคนทำแล้วไม่ติดเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเวอร์ชันใหม่นะครับ วันนี้เลยมาสอนตั้งค่าแบบเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่ก็ผมใช้เวอร์ชันเก่านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีตั้งค่านะครับ เดี๋ยวอธิบายไปทีละขั้นตอน ก่อนอื่นเลยเราเข้ามาที่ลิงก์ที่ผมจะปักหมุดให้นะครับ ที่จะทิ้งไว้ข้างล่างนะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ดาวน์โหลดมา ปุ๊บ เราจะได้ไฟล์มาเป็นตัวนี้นะ นี่ แล้วก็คลิกขวาแตกไฟล์ออกมาเลย แล้วจะได้มาเป็นโฟลเดอร์ของตัวนี้ จากนั้น ให้มาตัวนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกติดตั้งไปตามปกติ ติดตั้งไปติดตั้งไปรอเขาโหลดเสร็จ แล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วผม จากนั้นเปิดขึ้นมา หน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าขวาบนนี่ครับ มาที่การตั้งค่า แนะนำปกติเขาจะเป็นค่าพื้นฐานระบบ แนะนำให้เป็น 2K นะครับ ภาพจะได้ชัดชัดกว่าปกติมากๆ ภาพจะได้คมขึ้นนะครับ ส่วน DPI เราปรับเป็นตามที่เราต้องการไว้เลยนะ ส่วนโปรแกรมแนะนำให้เป็น CPU core แนะนำให้เป็น 5-6 core นะครับ ก่อนอื่นก่อนจะเป็น 5-6 core ได้ต้องเปิด VT ก่อนนะ ลองไปค้นหาคำดูว่าวิธีปลดล็อก VT เปิด VT ของ BlueStacks นะครับ ลองไป search หาดูได้นะครับ น่าจะมีคนอื่นทำไว้อยู่ แล้วก็แรมแนะนำให้เป็น4 กิกนะครับ จากนั้น frame rate แนะนำให้เป็น 91 พอ เพราะว่าเกมมันก็วิ่งแค่ 90 เนาะ ถึงจอเราจะ 200 114 ก็ช่างมัน นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นตรงนี้ให้ติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะครับ เปิด High Frame Rate นะครับผม นั่นเป็น 91 ลากมาปุ๊บ โอเค จากนั้นเราก็ restart โปรแกรมไป 1 รอบนะครับ อันนี้พี่ไม่รีนะ เพราะว่าพี่รีไปแล้ว เดี๋ยวมาลงชื่อเข้าใช้กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะโหลด Free Fire นะ โอเค เดี๋ยวเราล็อกอินกันเมื่อกี้ก็คือล็อกอินเข้าอีเมลเราเสร็จนะครับ จากนั้นเรามาให้มาที่ พิมพ์เข้ามาครับว่า Free Fire ที่เราจะเล่นเลยนะ โอเค ติดตั้งไปเลย รอเขาติดตั้งสักครู่นะครับ น่าใช้เวลาอยู่ ขึ้นอยู่กับความเร็ว ของเน็ตแต่ละคนนะ รอแป๊บ ระหว่างรอเรามาทำตัวนี้รอดีกว่า นี่ เปิดโฟลเดอร์ที่เราโหลดมาแตกไฟล์นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเลยนะครับที่ GL นะ เลือก BlueStacks เลยนะครับ ใช้แอปนี้ต่อไป ก็คือให้เขาติดตั้งไปเลยนะครับ รอรอรอโอเค อันนี้ก็รอ Free Fire ติดตั้งเสร็จ พอดีพร้อมกันอ่ะ นี่เราได้ตัวนี้มาแล้วนะ โอเคครับ เราได้ Free Fire มาแล้ว จากนั้น โอเค นี่ Google Update ปล่อยมัน จากนั้นเรามาที่GL2 นะครับ กดเข้ามาครั้งแรก จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่ อนุญาตนะ อนุญาต แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันแรก แล้วก็ install นะครับผม มันจะไม่ได้นะ โอเค วิธีทำให้มันได้นะครับ ก่อนอื่นเลย ให้เรามาดูเจ้าตัวนี้ นี่เลย BST นะครับผม ดับเบิลคลิกเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เราโหลดมานั่นแหละ แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดเข้ามาเลือกรูปตัวเพนกวินนะครับ รูปตัวนกเพนกวินเลย โอเค เปิดขึ้นมาแล้ว จากนั้นให้ทุกคนดูที่ตรงคำว่า root มันจะยังไม่สามารถปลดล็อกได้ เพราะว่าไอ้โปรแกรมนี้ต้องใช้การ root นี่ครับ หรือว่า นั่นแหละ โอเค ขออภัยในการอึ้งไปสักพักหนึ่ง โอเค ระหว่างก่อนที่จะ root นะครับ ให้เรามาตรงนี้ก่อน ตรง main ตรง setting นะครับ ให้เลือกเป็น ASUS ROG Phone นะครับผม จากนั้นเลือกเป็นประเทศอะไรก็ได้ สิงคโปร์ก็ได้นะครับ จากนั้นกด apply ปุ๊บ โอเค ขึ้น ROG Phone 2 แปลว่าเสร็จแล้ว จากนั้นให้เรามาตรงคำว่า main ให้เรา force kill BS หมดเลย ก็คือปิดการทำงานของ BlueStack ทั้งหมดเลย รอสักครู่นะครับ แล้วก็ให้เรามาเลือกทางด้านของหน้า root ให้เรากดคำว่า unlock นะครับ มันจะกดได้นี่กดปุ๊บ รอเขาโหลดเสร็จนี่ รอ โอเค เสร็จแล้ว จากนั้นให้เรามาที่ config กันก่อนนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะ DPI ของ BlueStack ปกติมันจะจำกัดแค่ 320 ใช่ไหม อันนี้พี่แนะนำนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เราตั้งค่า DPI ตามเมาส์ที่เราใช้นะ ผมใช้ 107 720 ผมก็จะกดล็อกไปที่ 720 อันนี้คือมันจะทำให้มันแบบมันหมุนง่ายขึ้นอ่ะ มันทำให้หมุนง่ายขึ้นกว่าเดิมก็คือ มันจะเร็วขึ้น อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบมันขัดขัดติดติดขัดขัดก็ลองเพิ่มตาม DPI เมาส์ที่เราใช้ดูนะครับ โอเค แล้วก็กดไปเรียบร้อยเสร็จ จากนั้นมาหน้า main กดเปิด BlueStack ขึ้นมา สั่งให้มันเปิด BlueStack ขึ้นมา แล้วก็รอ โอเค เปิดขึ้นมาเสร็จแล้ว ให้เรามาที่คำว่า root เหมือนเดิม ให้เรากดคำที่ว่าคำว่า patch เนี่ยครับ ลงคำว่า patch นะ โอเค เสร็จละ เข้ามา Play Store แล้วเข้ามาพิมพ์เช็คเครื่องว่าของเรา root เสร็จหรือยังนะครับ เรามาเช็คดู
Oh my God, I see the way
อ่ะ โหลดตัวไหนก็ได้ ตั้งมาเลย
your hand, my
โอเค เปิดดูนะครับว่า root เสร็จหรือยัง โอเค ของเราเป็น ASUS ก็คือ Fake Model เสร็จแล้ว root เสร็จแล้วจะเป็นเครื่องหมายถูกนี่ครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่ตัวนี้เหมือนเดิม ให้เราติ๊กถูก แล้วก็ install เข้าไปใหม่ โอเค มันจะเป็นจอดำก่อนนะครับครั้งแรก หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปใหม่ ให้เราเลื่อนลงมาเลือกหาคำว่า Free Fire นะครับ เลื่อนหาคำว่า Free Fire นี่ แล้วก็ Enable App นี่นะครับ Enable เป็น all Enable Texture ก็เป็น all เหมือนกัน 2 ตัวนี้ตรงโหมด Texture นะครับนี่ให้เป็น all นะครับ 2 ตัวนี้ หลังจากนั้นให้เรามาที่ติ๊กถูก 2 ตัวนี้เพื่อ Fake CPU แล้วก็ RAM ของเขานะครับ use เป็น 630 ตัวนี้ ตัว Fake ตัวนี้นะครับ ให้เรามาดูตรงที่เราโหลดมานะ มันจะมีไฟล์ที่มันเขียนว่าเนี่ย iPhone 11 Max Pro นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอันแรกกันเลย อันแรกมันชื่อว่า Fake GL ให้เราก็ดูหัวข้อ Fake GL เลย Fake GL นี่นะครับผมตัว GL ให้เราเลือกคำว่า Apple เนี่ยมาก่อนเลย โอเค ตกลงไป แล้วก็ Fake GL Render ตัวนี้นะครับ ให้ Copy ก็คือ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เลยนะครับ วางได้เลยนะ แล้วก็ Fake GL version นะครับ ตัวนี้ OpenGL อันนี้จะช่วยให้ภาพมันสวยขึ้นมานิดนึงนะ ไม่รู้เป็นความรู้สึกหรือเปล่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ให้เราคัดลอกมาแบบนี้เลยนะทำตามคลิปได้เลยนะครับ ถ้าเร็วไปก็ปรับภาพ slow ดูได้นะครับ มาตรงนี้ Fake GL Extension นะครับ ใส่ไปหมดเลย โอเค ลองเช็คดูนะครับ 30 โอเค Apple Apple โอเค จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาอีกนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เราจะเจอหาทางด้านของคำว่า นี่นะครับ fake GL EGL get config นะครับ ติ๊กถูกไปเลย จากนั้นก็เสร็จละ แค่นี้นะครับ ก็เหลือเราเข้าไปล็อกอินในเกม Free Fire มาดูการตั้งค่าของในเกม Free Fire อีกทีหนึ่งกัน โอเค ถ้าใครล็อกอินเข้ามาใน Free Fire เสร็จแล้ว เราก็มารอมาดูการตั้งค่ากันได้นะครับ นี่ก็รอเขาโหลด patch เสร็จไปก่อนแล้วกัน มาเลือกที่ตั้งค่านะครับ ปรับให้เป็นขั้นสูงแล้วก็เปิดตัวนี้มาเลยนะครับผม ตั้งค่าก็แล้วแต่คนถนัดเลยนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของทุกคนเลย หรือว่าจะตั้งตามผมก็ได้นะครับ ผมตั้งแบบนี้นะครับผม เก็บของก็ปิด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  เสียงก็ปิดไปนะ เสียงเพลงมันจะดังหน่อยตอนแรกเข้าเกมนะครับผม โอเค จากนั้นเรามาดูตรงนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ การปรับปุ่มนะ ก็คือปกติเราจะใช้แบบ default เดิมๆกันใช่ไหม ถามว่าใช้ default แบบเดิมๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสวยของหน้าจอเลย เราอยากได้ให้มันเป็นแบบไหนเรากดตรงนี้เลยนะ นี่เปิด Key Mapping ขึ้นมาก่อน อันนี้ผมจะตั้งค่าแบบเดิมๆให้ดูก่อนนะครับ ส่วนการจัดปุ่มคือเราต้องไปจัดเองนะ โอเค ก็คือมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผม จากนั้นให้เรามาดูตรงนี้นะ ตรงรูปเป้าเนี่ย หรือว่าตรงนี้ก็ได้ คลิกขวา ให้เรามาดูตรงเนี้ย อันนี้คือเปิดปิดเมาส์นะครับ อันนี้ก็คือ ระงับเมาส์ชั่วคราว ส่วนความไวของเมาส์ตรงนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของทุกคนเลย แต่ละคนใช้ไม่เท่ากันนะครับ แต่ละคนใช้ไม่เท่ากัน ของผมจะใช้ประมาณ 0.6 เมาส์ในเกมข้างนอกผมใช้ DPI 720 นะครับ ส่วนบิตก็คือแนะนำให้เป็น 2 แกน Y นี่คือขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลย ผมใช้ประมาณ 7 นะครับผม จากนั้นแล้วก็กดออกมาเลย กดออกมา แล้วก็กดบันทึกปุ๊บ เสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้วนะ อันนี้คือไม่ต้องทำอะไรละ แล้วกดบันทึกไปเลย ส่วนการตั้งค่าตัวนี้คือเราต้องไปปรับตามที่เราถนัดที่เราชอบเอาเองเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอดูแพ็กเกจเขาโหลดเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปยิงในเกมให้ดูกันนะครับผม โอเค จากที่เขาโหลด patch เสร็จนะครับ เราก็ ปิดเกมไปครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดเกมขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพมันจะสวยหรือเปล่าครับผม นี่นะครับ ภาพก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม สังเกตได้จากการแต่งตัวเส้นของตามเมาส์เลยนะครับ มันจะ ดูเนียนขึ้นนะครับผม
I'm the leader of the pack.
โอเค เดี๋ยวผมไปลองยิงให้ดูในเกมนะครับ ว่าตั้งค่าแบบนี้จะเป็นยังไง การตั้งค่าก็เดิมๆเลยนะ นี่เลย ความเร็วเลยเดิมๆหมดเลยนะครับ ก็คือตามที่ปรับให้ดูตอนแรกเมื่อกี้เลย ส่วน ข้อแตกต่างก็คือ ตรงที่ก่อนหน้านี้ที่เราไปบอกไปว่าตรงนี้นะครับ ตรงเพนกวินนะครับ ตรงที่เรา setting config ตรงเนี้ย ตอนที่เราปิดแอปครั้งแรกอะตรงเนี้ยคือ DPI จริงๆ BlueStacks เขาจะล็อกไว้แค่ 700 เอ้ย 320 คือตรงนี้นะครับ นี่ 320 นี่ แต่เราใส่ไปเป็น 720 นะ ก็คือ มันจะเร็วขึ้น ก็คือการทำให้เราการหันของเราอะดู smooth แล้วก็ลื่นขึ้นเนี่ยครับผม แล้วก็ frame rate ด้านล่างก็เป็น 90 ละ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ดูกันว่ามันจะ ง่ายขึ้นแค่ไหนในการยิงหัวนี่ครับ ขอเก็บปืนแป๊บ เก็บปืนแป๊บ เก็บปืนแป๊บ ใส่ของแต่งปืนแป๊บ เสียงปืนดังแน่ๆเลย ยังไม่ได้ปรับเสียงปืนเลย โอเค โอเค อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลยนะ อันนี้ผมยังไม่ตั้งปุ่มเลยคือมันยิงให้ดูเฉย เนี่ย ไม่รู้ว่าสลับปืนเลขไหนด้วยเพราะยังไม่ได้ตั้ง เขาอยู่ข้างในกันหมดเลยอะ โอเค แขก อันนี้คือยังไม่ได้ตั้งปุ่มเลยนะครับ มาเล่นให้ดูเลยนะ เนี่ย โอเค การเล่นก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้ตั้งปุ่มเลย อันนี้คือปุ่มเดิมๆจากเขาเลยนะครับ อันนี้เราต้องไปตั้งตามความถนัดของเราเองนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้นะครับผม ยิงก่อน ยิงก่อนแล้วกัน หัวหน่อย หัวหน่อย โอเค ยืนยิงนิ่งๆเลยนะ คือแบบโหมดนี้มันยิงง่ายมาก โอเค เดี๋ยวยังไงก็ ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามที่แฟนเพจกันด้วยนะครับ ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามที่แฟนเพจของ CU กันด้วยนะครับทุกคน นี่เลย นี่ครับ ฝากเข้ามากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีการสตรีมทุกๆตอนเช้าทุกวันนะครับ ก็ฝากเข้ามากดติดตามกันได้นะครับผม ที่เหลือต้องอยู่ที่การฝึกฝนของเราแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูการตั้งค่าของ CU ไก่ตัวน้อยๆตัวนี้นะครับ บ๊ายบาย